แกะกล่องเครื่องดริปกาแฟอัตโนมัติ สีใหม่สี Ocean จาก Moccamaster มีสีให้เลือกอย่างเยอะ กระดาษดริป คู่มือ การ์ดของสีใหม่นะคะ สี Ocean This is a hand-built and individually tested. สีสวยไหม ที่เห็นกันใช้อยู่บ่อยๆ จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นรุ่น Cup One ซึ่งทำได้ หนึ่งถึงสอง เสิร์ฟ แต่ว่ารุ่นนี้คือ เค บี จี Select นะคะ เป็นเจ้าตัวใหญ่รุ่นพี่ ทำได้ตั้งแต่ประมาณ สอง แก้วไปจนถึง สิบ กว่าแก้ว หนึ่งจุดสองห้า ลิตร ตัว dripper นะคะ มีช้อนตวงใส่ชุดเข้ากับเครื่องไหม รุ่นนี้ก็ใช้บ่อยนะคะ เวลาที่จะต้องจัดกิจกรรมกาแฟต่างๆ แทนที่จะชงหลายๆรอบ แล้วก็ชงรอบเดียวได้จำนวนเยอะๆเลย น้ำหนักเบานะ ยกได้ สีสวย ไว้เดี๋ยวมาชงให้ดูนะคะ สงสัยต้องชงให้คนทั้งหมู่บ้านแล้วล่ะ